วันนี้เรียกหอมแดงมากินข้าวตอน หกโมงกว่าๆ หกโมงสี่สิบห้านาที หกโมงสี่สิบห้านาทีบ้านพี่ก็จะมืดแบบนี้จ้ะ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นนะ ไม่ใช่หกโมงเช้า หกโมงเย็น บ้านพี่ก็จะมืดอย่างนี้ เมื่อตอน เมื่อตอนสี่โมงกว่า <coughs> ให้อาหารเม็ดเขาไปแล้ว แล้วพี่เพิ่งกินข้าวกันเสร็จ พี่ก็เลยมาให้เขาตอนหกโมงกว่า ก็เลยต้องส่องไฟกัน หน้าบ้านพี่ก็เปิดไฟ เนี่ย เปิดไฟอยู่ แต่ว่าก็ส่องให้เขากินข้าว เขารู้จักชื่อเขาแล้วเดี๋ยวนี้ พอเรียกหอมแดง แล้วเฮียเขาก็ผิวปากเรียก เขาก็มา สังเกตไหมคะ สังเกตไหม สังเกตท้องเขาไหม พี่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาท้องจ้ะ เห็นบ้านข้างล่างบอกว่าเขายังหมาเพิ่งจะได้ จะได้ประมาณปีหนึ่งหรือไม่ถึงปีนี่แหละ หอมแดงเนี่ย เขาบอกว่า เออแม่หอมแดงอ่ะ เขาคลอดหอมแดงมาแล้ว แล้วเขาก็โดนยาเบื่อ แม่เขาโดนยาเบื่อตาย หอมแดงมันก็เลยกลายเป็นหมาเร่ร่อน มันก็เลยกลัว มันจะกลัวผู้ชาย เพราะว่ามันไม่มีเจ้าของ มันก็เที่ยวไปคุ้ยขยะที่บ้านเขากิน ไปขโมยลูกไก่เขากิน เขาก็เลยตีเอา เขาก็เลยไม่ชอบ เพราะว่าหอมแดงเขาขโมย เพราะว่าเขาหิว พี่ก็เลยสงสารเขา ก็เลยรับเลี้ยงเขาแทน เลี้ยงเขาได้ <laughs> ไม่เท่าไหร่ เพิ่งมารู้ว่าเขาอะท้อง ก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกออกมาจะกี่ตัว แต่ก็คงต้องหาบ้านให้ให้ลูกเขาแหละ เพราะพี่คงเลี้ยงเองหมดเลยไม่ไหว เพราะว่าหมาบ้านพี่ก็มีอยู่แล้วสี่ตัวข้างใน หอมแดงอีกตัวก็เป็นห้า ลูกออกมาอีกเยอะแยะ <laughs> พี่ก็คงเลี้ยงไม่ไหวแหละ วันนี้เป็นข้าวคลุกกระดูกไก่ กระดูกไก่ย่างอะ ซี่โครงไก่ย่าง แต่รู้สึกว่าเขาจะชอบ เขาจะชอบกินข้าวคลุกแกงอะ เมื่อวานนี้เฮียบอกว่า เอาแกงเขียวหวานที่น้ำแกงเขียวหวานที่เหลือ ใส่ข้าวให้เขากิน เขามากินจนหมดเกลี้ยงเลย แต่ข้าวแห้งๆเขาไม่ค่อยชอบกิน เขาชอบกินข้าว ข้าวน้ำน้ำ ข้าวกับน้ำพะโล้ ข้าวกับแกงเขียวหวาน ข้าวกับต้มอะไรที่เป็นน้ำน้ำเขาชอบ แต่ก็ดีที่เขายังกินอาหารเม็ดเป็น เพราะว่าเอาข้าวให้ไม่ทันจะออกไปตลาดนัด เห็นเขามานอนรออยู่หน้าบ้าน ก็เอาอาหารเม็ดมาให้กินรองท้องไปก่อน เพราะว่าเขาท้อง เขาจะหิวบ่อย เขาจะเดินมาทั้งวันน่ะ พอเขาหิวเขาก็จะเดินมา หิวก็จะเดินมา แต่มันก็จะมีหมาข้างบนเขาอะลงมากินด้วย พอหอมแดงมันกินไม่หมด หมาบนเขาเขาก็มากินต่อ พอหอมแดงเดินกลับมากินอีกทีมันก็จะไม่มีของให้กินแล้วไง ก็จะมีแต่น้ำที่ใส่ถ้วยขาวๆเอาไว้ให้นั่นแหละ ถ้าเขามาเดินให้เห็นหน้าบ้านอ่ะ ก็จะรู้ว่าเขาหิวก็จะหาอะไรออกมาให้กิน เพราะว่าเขาท้องเขาคงหิวบ่อย กินกรอบๆเลย
ชอบกินอาหารคน
อืม ชอบกินอาหารคน เพราะว่าตั้งแต่ที่เห็นข้างล่างเขาเล่าว่าตั้งแต่เกิดมามันก็มาเก็บแม่มันพาไปเก็บเศษอาหารกินตรงที่เขาล้างจานอ่ะ ต่างจังหวัดเขาจะล้างจานแล้วก็ แล้วก็แบบสาดๆไปที่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่หอมแดงเขาก็พาหอมแดงไปหาอะไรกินตั้งแต่เด็กๆแบบนั้นน่ะ เขาก็เลยติด มีรถมา นี่มีรถมา <laughs> หอมแดงมันกลัว
ไป
<laughs> ไปไหนมา
ออกมาจากหน้างาน
อืม
มันยังไงมันก็ต้องดูด้วยถ้าไม่มีรถเออมันก็เล่นได้
อืม
อืม
ถ้ามีรถเยอะๆมันเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า
เข้าใจเพราะว่ามันก็คนสัญจรไปสัญจรมา
อืมบางทีมัน หัก
แต่ช่วงนี้เขาสร้างถนนอยู่นี่ทำถนนอยู่ปะ
พวกหัก ตัวไหน
ไอ้ตรงทับเบิกอะ
ทับเบิก
ขึ้นทับเบิกทับเบิกเห็นเขาลงอยู่
ภูทับเบิก เห็นเขาลงอยู่ว่าสร้างถนน
ทำถนนอยู่ใช่ปะ
แต่นี่ผมไม่ได้ขึ้นไปสองเดือนกว่าแต่
อ๋อ
อืม
เมื่อก่อนที่เราไปทำอยู่นู่นอ่ะ
อืม
อันนี้เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็โทรไป
อืม
โทรไปเขาไปตกลงราคา
อืม
ได้
อืม
ได้ราคาแล้วเรา
อ๋อ
เราจะไปทำงานที่นู่นละ
เอาพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยว
ขอบคุณมากๆเลยพี่โย
ขอบคุณมากเอา
อืม
อุตส่าห์แวะให้
ไม่ใช่งานหน่อยถ้า
อืม
ได้เยอะเลยถ้างวดเนี้ยถ้าได้สิบ
อืม
มันได้สิบสิบเจ็ดหลังอ่ะ
อื
อื
ม
มสิบเจ็ดหลังได้เยอะเลยเป็นกอบเป็นกำมาเนาะ
อืม
เพราะว่า
ก็ดีอืม
ปกติอะมันจะได้แค่อย่างมากกะ สูงสุดแค่สิบสอง
อืม
อืม
สิบสองหรือว่าสี่หลังห้าหลังหกหลังเนี่ย
อืม
แต่นี้มันไปตีราคามัน
ทำได้
มันว่าไปเสนอราคาตีราคาเออมันได้มันผ่านเขาโอเค
อืม อืม
ถามว่าเมื่อวานนี้
อืม
มันมาหมาผมบ้าน
อ๋อ
ว่าอยู่ไหน
อืม
บอกมาทำงาน
อืม
เออเดี๋ยวบอกว่าเออเดี๋ยว
ขึ้นไปทำเนาะด้วย
ครับ
ให้ขึ้นไปทำด้วย
ให้ไปช่วยบอกว่าเดี๋ยวให้เสร็จ
<laughs> อืม
งานจากลูกพี่นี่ก่อนจะขึ้นมาช่วยเขาบอกงี้นะ
อืม อืม ดีใจด้วย
ผมก็ ผมบอกว่าโอเค
<laughs> จะได้
<coughs> มัน ได้เยอะไงมันได้เยอะแล้วกลัว
อืม
ทำไม่ทันคือว่า
อืม
ทำเนี่ยคือว่า ตั้งแต่โครงสร้างเบ็ดเสร็จตั้งหลังเขาอยู่ไงแต่ละหลังเนี่ย
อืม อืม
แล้วอย่างกระจก หรืออะไรเนี่ยคือว่ามัน ก็เป็นช่างกระจกคือว่ามัน
อ๋อ
มันติดเอง
อ๋อ
ช่างกระจกเนี่ยมัน
ไอ้พวกประตูกระจกอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับโอ้เก่ง
อืม
ติดเองมาตรฐาน
อืม
เมื่อก่อนไปทำกรุงเทพไง
อืม
เมื่อก่อนเป็นไปเป็นลูกน้องเขาอยู่
อืม
ทีแรกก็ไปเป็นลูกน้องเขา
เขาเรียกว่าช่างอลูมิเนียมใช่ป่ะ
ติดแอร์ครับเออเอาไปเอามาก็เป็นช่างอลูมิเนียมมันทำเก่ง
อืม อืม
อืม
เรียบร้อย
<coughs> ครับ
อิ่มหมดแล้วไปแล้ว
เอาไหมเนี่ยเขาท้องนะพี่ยม
<laughs>
เนี่ย
เอาลูกไหม
มีไม่รู้อีกกี่ตัว <laughs> โอ้โหข้างบนสามตัว
อยู่รถก็แย่แล้ว
<laughs>
เมื่อวานนี้ ไปทำงาน
อิ่มละกลับบ้านไปละกลับไปนอน
เออ ตอนเช้าเออเอาข้าวมากิน
อืม
กลับไปนอนชาย
แล้ว
มันก็มามันก็ลงมา
ถนน
ครับ
กินตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยจาน
เนี่ยมัน